เพลิงพระนางตอนที่สิบแปด ที่คุ้มหลวง ม่านฟ้านอนไม่หลับ ออกมายืนมองไปนอกคุ้ม ปิ่นมณีสบโอกาสเข้ามาชวนคุย อยากรู้ว่าเหตุใดจึงยังไม่นอน ข้านอนไม่หลับดอก งุนงงกับชะตากรรมของข้า หารู้ไม่ว่าเกิดอันใดขึ้น ยายข้าต้องมาเมืองทิพย์ด้วย ต้องพลัดบ้านพลัดเมือง พลัดจากเจ้าแม่ของข้า ลางทีฟ้าอาจส่งให้เจ้าพี่มาทำหน้าที่สำคัญ เจ้าพี่จะคิดไปใหญ่เล่าเจ้าคะ อย่างน้อยเจ้าพี่อยู่ใกล้ๆข้าเยี่ยงนี้ ข้ายังอุ่นใจเลยเจ้าค่ะ ปิ่นมณีขยับเข้าใกล้มากจนม่านฟ้าอึดอัด ขยับตัวออก พลางบอกให้นางกลับไปพักที่ห้อง หากใครมาเห็นจะไม่งาม ไม่งามหรือ ลางทีวันหน้าข้าอาจได้อยู่ที่นี่ ที่นี่ก็ไม่ต่างจากคุ้มของข้าดอก เจ้าหมายความว่าอย่างใด คุ้มหลวงเป็นที่พำนักของเจ้าหลวงกับพระมหาเทวีเจ้าไม่ใช่หรือ ปิ่นมณีอมยิ้มซ่อนเล่ห์กลไว้ ไม่เห็นว่าเรนุมาศกับทองพญายืนอยู่ด้านหลัง กระทั่งม่านฟ้าทำความเคารพทองพญาในฐานะพระนางหน่อเจ้าหลวง ปิ่นมณีหันขวับไปจ้องสองคนตาขุ่น ยิ่งเห็นม่านฟ้ามองเรนุมาศตาละห้อยด้วยเสน่หา ก็ไม่สบอารมณ์ กลับมาเร่งเร้าอนันทิพย์ ต้องทำให้ตนเป็นพระมหาเทวีเจ้า ให้ตนได้อภิเษกกับม่านฟ้าเร็วที่สุด มีปัญหาอันใดอีกเล่าปิ่นมณี ก็เจ้าพี่ม่านฟ้าสิเจ้าคะ ท่าทางอาลัยอาวรณ์อีเรนุมาศนัก ข้าไม่ชอบมัน เรนุมาศเป็นน้องเจ้า ยายต้องระแวงแคลงใจ ทำตัวให้ม่านฟ้ารักเจ้าไม่ดีกว่าหรือ ม่านฟ้าแม้จะกล้าหาญช่วยเมืองทิพย์ต่อตีข้าศึกศัตรู แต่ก็อ่อนไหวสะเทือนใจง่าย แม่ดูไม่ผิดดอก สิ่งเดียวที่ทำให้นักรบอ่อนเหมือนขี้ผึ้งถูกไฟลน ก็คือมารยาหญิง จงใช้สิ่งที่ธรรมชาติให้เจ้ามา ลูกรักของแม่ เชื่อแม่เถอะ ปิ่นมณีฟังคำแม่แล้วใจชื้น อารมณ์ขุ่นมัวค่อยคลายลง แต่เวลาเดียวกัน ตองนวลกำลังทุกข์ตรมอยู่ที่คุ้มของตน เพราะทหารมาล้อมคุ้ม ตองนวลเล่นละครตบตาแสงเมืองกับห่มฟ้าว่า ตองแปงไปช่วยรบยังไม่กลับมา ป่านนี้ไม่รู้ลูกของตนจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร พูดแล้วก็ร่ำไห้รำพันว่าตนอยากตาย ตนจะฆ่าตัวตาย ตนไม่เหลือใครแล้ว ตองนวลถลันไปแย่งดาบจากมือทหารคนหนึ่งจะแทงตัวเอง เฟืองตกใจกรีดร้องสุดเสียง ห่มฟ้ากับแสงเมืองแย่งดาบคืนมาได้ ถามว่าเจ้านางไม่รู้หรือว่าทัพที่ยกมาคือทัพเมืองมีด นี่เป็นเหตุให้ทุกคนในเมืองทิพย์กังขา และมีรับสั่งให้พวกตนนำทหารมาปิดล้อมคุ้มเจ้านางไว้ ผู้ใดสั่ง ทุย บัดซบสิ้นดี หากเป็นทัพเมืองมีดจริง มีหรือที่ลูกกูจะไปช่วยเมืองทิพย์ ฉันเลยมันจะพูดอย่างใดก็ได้ จะบอกว่าเป็นทัพเมืองท่าคอย เมืองลาเมืองเงินเมืองยองได้ทั้งสิ้น อย่าใส่ความกูกับลูก เอาสิ บอกคนที่สั่งพวกมึงให้จับตัวกูไปจำตรุ ตองนวลบีบน้ำตาฟูมฟายจนห่มฟ้ากับแสงเมืองสับสน เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ยังสั่งทหารล้อมคุ้มเจ้านางตองนวลไว้ ห้ามผู้ใดเข้าออกเด็ดขาด จนกว่าจะมีพระราชบัญชาใหม่ ขณะที่ขนองยังนอนรักษาตัว หลังจากถูกตองแปงยิงบาดเจ็บ สำเภางามได้พบความจริงว่า ยาของเจ้าหลวงปิตุลาที่อนันทิพย์นำมารักษาเมืองคุ้มนั้น ทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่สติวิปลาสได้ สำเภางามร้อนใจมาก ชวนประแดงไปพบตนบุญที่วัด บังคับให้บอกความจริงเรื่องยาซึ่งมีอยู่สามขนาน หนึ่งในนั้นเป็นยาอายุวัฒนะ อีกหนึ่งเป็นยาที่กินแล้วสติจะวิปลาส
นอกจากจะมีตัวยาชั้นเอกแล้ว ยังมีว่านที่มีสรรพคุณทำให้ลุ่มหลงผู้ที่นำโอสถให้เสวย หากรับจากมือผู้ใดก็จักเชื่อฟังผู้นั้นอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เจ้าหลวงปิตุลาทรงบวงสรวงผีหลวงหลายคราให้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดประชุมม้าทรงให้อัญเชิญผู้ผีหลวงมาทำพิธีปลุกเสกโอสถนี้ด้วยพระองค์เอง ข้าแจ้งใจแล้วว่าใหญ่เจ้าหลวงจึงทรงเชื่อว่าอุปราชหอหน้าเป็นขบฏ ก็เพราะเชื่อคำของอีทิพย์นี่เอง แล้วอีกขนานหนึ่งเล่า อีกขนานหนึ่งคือพระโอสถแก้
โอสถแก้ หมายความว่าหากได้เสวยโอสถที่ทำให้พระสติวิปลาสแล้ว จะหายคลายคืนใช่หรือไม่
ถูกแล้ว แต่ต้องเสวยอย่างต่อเนื่องสักระยะหนึ่ง พระสติที่วิปลาสจะคืนดังเดิม ข้าขอทั้งหมด ใหญ่ต้องนิ่งงันเล่า หรืออีทิพย์มันอุปถากตนบุญจนเห็นผิดเป็นชอบไปซะแล้ว หาไม่ แต่
ตนบุญอึกอักอ้ำอึ้งคล้ายกังวลสิ่งใด ประแดงจึงแทรกขึ้น
ข้าสัญญา ข้าจักปกป้องตนบุญและพระทุกรูปที่วัดนี้ อย่าได้กลัวในอำนาจคนชั่วเยี่ยงเจ้านางอนันทิพย์ แต่ถ้าตนบุญไม่ตั้งมั่นในศีลในธรรม มักใหญ่ไฟสูงแล้ว ข้านี่แหละ จะจับตนบุญศึก แล้วไล่ให้ไปเป็นอลัชชีในป่า
ตนบุญไม่ได้คิดเช่นนั้นแน่นอน จึงมอบยาทั้งสามขนานให้สำเภางามไป ด้านเสคระที่ต้องสอบสวนตองนวลเรื่องทหารรับจ้างจากเมืองมีดด้วยตัวเอง แต่ตองนวลไม่มีท่าทีหวั่นเกรง แถมยังปากกล้าท้าทายทั้งเสคระและอนันทิพย์ เสคระจึงสั่งจำตรุตองนวล อนันทิพย์สะใจมากแต่ไม่ยอมบอกเรื่องที่ม่านฟ้ามาเมืองทิพย์อย่างเป็นปริศนา เมื่อระแคะระคายว่าสำเภางามได้ยามาจากตนบุญ อนันทิพย์ดึงดันเข้ามายังห้องนอนของเมืองคุ้ม เห็นเขากำลังจะกินยาก็ขัดขวาง พูดให้เชื่อว่าไม่มียาใดสรรพคุณดีเท่ายาของพ่อตน สำเภางามสวนทันควันว่า
นี่ก็ยาของพ่อเจ้าแต่เป็นยาแก้ไม่ให้พระสติของเจ้าหลวงวิปลาส ตำรับนี้ยังจะช่วยให้พระวรกายแข็งแรงดังเดิมอีกด้วย
ข้าหาแจ้งใจไม่ พระพันปีรับสั่งอันใด
อย่าคิดว่าผู้อื่นเขาจะโง่เขาก็กินข้าวเยี่ยงเจ้าหาได้กินฟางกินหญ้าอย่างที่เจ้าแจ้งใจ ฟ้าดินไม่ยอมให้คนชั่วมีชัยดอกผีหลวงเมืองทิพย์ศักดิ์สิทธิ์กว่าที่เจ้าคิด
พระพันปีรับสั่งราวกับว่าข้าประสงค์ร้ายต่อเจ้าพี่ นี่มันอันใดกันเจ้าคะ เจ้าพี่ข้าถูกพระพันปีใส่ร้าย เจ้าพี่ต้องให้ความยุติธรรมแก่ข้านะเจ้าคะ อนันทิพย์ร่ำร้องขอความเห็นใจ เสคระทนไม่ไหว ติงว่าถ้าแน่ใจว่าตัวเองไม่ผิดก็ไม่ต้องร้อนตัว ปิ่นมณีที่มากับแม่ไม่พอใจอย่างแรง ยอกย้อนให้ว่า
พระมหาเทวีเจ้าหาทรงยุติธรรมไม่ฟังความเจ้าย่าข้างเดียวก็ด่วนวินิจฉัยหาใช่วิสัยคนจะเป็นเจ้านางหลวงไม่
เสคระผุดลุกจ้องหน้าปิ่นมณีเขม็ง พูดเน้นหนักว่าตนไม่เคยมักใหญ่ไฟสูงอย่างแม่ของนาง อนันทิพย์ปกป้องลูกของตนทันที
ปิ่นมณีพูดผิดประการหรือเสคระ หากเจ้าไม่เป็นเยี่ยงวาจาปิ่นมณี ก็หาต้องร้อนอกร้อนกายเยี่ยงนี้ดอก เลือดแม่เจ้านี่แรงนักปิ่นมณี
สำเภางามกระแทกเสียง เหตุการณ์ทำท่าจะรุนแรงขึ้น เมืองคุ้มถอนใจ โบกมือไล่ทุกคนออกไปเพื่อให้ตนได้พักผ่อน ทองพญาเรนุมาศเฝ้าเจ้าพ่อไว้นะ แสงตาอารักขาเจ้าหลวงด้วย ส่วนเจ้าทิพย์กับลูกไปพบข้าที่ห้อง สั่งเสร็จเสคระออกไป ตามด้วยสำเภางาม ปิ่นมณีรีบบอกแม่ว่าอย่ายอมมัน อนันทิพย์ไม่ตอบแต่ก้าวตามโดยมีปิ่นมณีรั้งท้าย เมื่อถึงหน้าห้อง เสคระสั่งริมบึงให้ดูแล ห้ามผู้ใดเข้าในห้อง แต่ไม่ทันจะก้าวเข้าไป ก็เห็นม่านฟ้าออกมาจากห้องหนึ่ง ปิ่นมณียิ้มร่า ขณะที่เสคระและสำเภางามประหลาดใจ ม่านฟ้า เมืองทิพย์เพลานี้ร้อนดั่งไฟสุมรุมพระนคร เจ้าจะมาเป็นเหยื่อเชื้อเพลิง หรือว่ามาเป็นขอนช่วยสุมไฟกันแน่ ม่านฟ้าหน้าเสีย นั่งลงทำความเคารพเสคระ อนันทิพย์ตวัดสายตามองเสคระอย่างไม่พอใจ เสคระไม่สนใจ เดินนำเข้าห้อง สำเภางามกับอนันทิพย์เดินตาม แต่ปิ่นมณีเปลี่ยนใจ บอกแม่ว่าไม่ไปแล้ว ตนจะคุยกับม่านฟ้า เจ้าพี่ลุกขึ้นเถิด เจ้าพี่เป็นถึงเจ้าฟ้าเมืองท่าคอย ควรหรือจะมานั่งเสมออีข้าไทยไพร่ราบในคุ้มหลวง ถึงจะมีผู้หนึ่งได้ยกขึ้นเป็นเจ้า แต่มันก็เป็นเจ้าแก่มไพร่ เลือดเจ้าอย่างเราหาควรเสวนากับมันไม่ ปิ่นมณีจงใจแขวะริมบึง พอม่านฟ้าลุกขึ้น นางก็ขยับมายืนเคียงข้างเกาะแขนเขา ปิ่นมณี หากเจ้าหมายถึงข้าแล้วก็จำใส่หัวไว้ คนจักสูงหรือต่ำ หาใช่ที่สายโลหิต แต่มันอยู่ที่กิริยา ไอ้ที่วิ่งแร่แส่หาผู้ชายเยี่ยงนี้ หาใช่จารีตของสายโลหิตคนชั้นเจ้าไม่ ริมบึงสวนกลับจนปิ่นมณียืนอึ้ง ม่านฟ้าเห็นด้วยว่าไม่เหมาะสม จึงจับแขนปิ่นมณีออกจากแขนตน พี่จะไปพักผ่อนในห้อง หาควรออกมาเพ่นพ่านไม่ จักระคายเคืองต่อพระสายพระเนตรพระมหาเทวีเจ้า ปิ่นมณีมองตามม่านฟ้าอย่างขัดใจ แล้วหันมาด่าริมบึงอีกครั้ง ก่อนเดินเชิดหน้าออกไป ภายในห้อง เสคระเริ่มซักถามอนันทิพย์ต่อหน้าสำเภางามเรื่องม่านฟ้า ว่ามาได้ยังไง อนันทิพย์ไม่ตอบ แถมยังวางท่ายโสโอหังยอกย้อน จับเฉลยศึกได้ มันก็บอกแล้วไม่ใช่หรือว่ามาจากเมืองมีด อีตองนวลก็ถูกจำตรุแล้ว ใหญ่ไม่ไปถามเอาความจากมันเล่า อีทิพย์พระนางเจ้ารับสั่งถามอันใดก็ตอบอันนั้น หากนั่งบัลลังก์ต่างทอง ไต่สวนทวนความมัน แต่ไม่ได้ความอันใด เจ้าก็ควรก้มดูเงาตัวเอง ว่าควรเป็นเจ้านางหลวงแทนเจ้าพี่หรือไม่ นี่คงพูดจากใจแท้ๆมึงเลยใช่หรือไม่ มักใหญ่ไฟสูง หาผิดที่กูคาดไว้ อนันทิพย์ไม่ตอบ แต่ลอยหน้ายิ้มเย้ยสำเภางาม แล้วท้าทายเสคระอย่างไม่กลัวเกรง จึงโดนเสคระสั่งสอนไปหลายคำ ก่อนที่สำเภางามจะคาดคั้น ให้อนันทิพย์ตอบมาสักที ว่าม่านฟ้ามาเมืองทิพย์ได้อย่างไร ได้สิ แต่ข้าจะตอบต่อหน้าพระพักตร์ของเจ้าพี่เมืองคุ้มและต้องมีเจ้าม่านฟ้าเข้าเฝ้าในหอคำด้วย เจ้าก็รู้ว่าเจ้าพี่ยังประชวร เจ้าพี่จะมีพระอาการดีขึ้น พระพันปีได้โอสถของพ่อข้าไปแล้ว วันพรุ่งเจ้าพี่ก็จะมีพระอาการเป็นปกติเยี่ยงเดิม อนันทิพย์พูดแล้วเดินออกไปทันที ไม่ใส่ใจว่าอีกสองคนจะไม่พอใจหรือไม่ ครั้นกลับมาที่คุ้มของตนก็เจอปิ่นมณีกับบัวไหล แล้วตัดสินใจไปเฝ้าเมืองคุ้มหลังจากฟังปิ่นมณียุยง เจ้าพ่ออยู่กับอีทองพญากับอีเรนุมาศ เหตุใดเจ้าแม่ไม่เข้าไปกราบทูลเจ้าพ่อเรื่องเจ้าพี่ม่านฟ้าเลยล่ะเจ้าคะ ข้าฝันถึงวันที่ข้าจะได้เป็นพระมหาเทวีเจ้าเคียงข้างเจ้าพี่บนตั่งทองเต็มทีแล้วเจ้าแม่ อนันทิพย์กับปิ่นมณีเข้ามาเจอทั้งหมอหลวงทองพญาและเรนุมาศ เมืองคุ้มอาการดีขึ้นไม่พูดดีกับอนันทิพย์อย่างเดิม มิหนำซ้ำพออนันทิพย์พูดมากและทะเลาะกับทองพญาก็ไล่นางออกไป สองแม่ลูกหน้าตึง พอดีเสขระและสำเภางามก้าวเข้ามา เมืองคุ้มเห็นแม่และเสขระก็ยิ้มกว้าง ทักทายตามปกติ นี่เองทำให้สองคนเชื่อว่า ยาจากตนบุญเห็นผลแล้ว
ได้ยาแก้วิปลาสไปเห็นผลทันใจนัก
ยาแก้วิปลาสหมายความว่าอย่างใดเจ้าแม่
ถามอีทิพย์มันดู
สำเภางามพูดพร้อมจ้องหน้าอนันทิพย์อย่างชิงชัง แต่ยังไม่อยากต่อความยาว บอกเมืองคุ้มว่า หากหายดีแล้วก็คงต้องนั่งตั่งทองว่าราชการแก้ไขปัญหา แต่เสขระยังเป็นห่วงเมืองคุ้มที่เพิ่งหายป่วยจึงทักท้วง แต่เมืองคุ้มร้อนใจ อยากรู้ว่าเกิดเหตุใดกับเมืองทิพย์บ้าง พรุ่งนี้จะนั่งบัลลังก์ตั่งทองในหอคำ ว่าราชการเพื่อหาทางดับไฟให้แผ่นดินที่กำลังร้อนเป็นไฟ ขนองยังไม่หายเป็นปกติ แต่พอรู้ว่าเมืองคุ้มจะว่าราชการในวันรุ่งขึ้นก็กระตือรือร้นจะไปหอคำ ในขณะที่ตองนวลซึ่งถูกจำตรุ รู้จากเฟืองว่าเมืองคุ้มหายป่วยแล้ว ก็คาดหวังว่า ตนเองจะมีโอกาสออกมาเป็นอิสระในไม่ช้า พร้อมกันนั้น ก็ให้เฟืองส่งสารไปยังเจ้าฟ้าเมืองมีด บอกให้รู้ว่าตนกำลังลำบาก เมื่อเมืองคุ้มว่าราชการในหอคำ อนันทิพย์เบิกตัวม่านฟ้าเข้าเฝ้า พร้อมบอกความจริงว่าเขาเป็นลูกของยอดพุ่ม เมืองคุ้มดีใจมาก สั่งให้ขุนห่มฟ้ากับขุนแสงเมืองนำทหารออกค้นหายอดพุ่มเพื่อรับมายังเมืองทิพย์ อนันทิพย์ร้อนใจ สั่งท้าววงศากับขุนเวียงตามหายอดพุ่มให้พบก่อนพวกขุนห่มฟ้า เพราะเกรงว่ายอดพุ่มจะเปิดเผยว่าตนหมายจะฆ่านางและกีดกันไม่ให้เข้ามาในเมืองทิพย์ ริมบึงรู้มาตลอดว่าครองภพรักทองพญาแต่สอนลูกให้เจียมตัว แต่ความรักของครองภพกับทองพญาก็ได้รับความเห็นใจจากสำเภางามและเสขระ ทำให้ทั้งสองหนุ่มสาวกล้าที่จะสารภาพรักกัน ปิ่นมณีร้อนใจไม่แพ้อนันทิพย์ กลัวว่าหากม่านฟ้าได้เป็นเจ้าหลวงองค์ต่อไปแล้วจะต้องอภิเษกกับทองพญา ขณะเดียวกัน ทองพญาก็กังวลใจเพราะไม่ได้รักม่านฟ้า แน่นอนว่าปิ่นมณีซึ่งหลงรักม่านฟ้าตั้งแต่แรกเห็นไม่มีวันยอมให้เขาหลุดมือ จึงใช้อุบายนัดพบม่านฟ้าโดยอ้างชื่อเรนุมาศแล้วสารภาพรัก ม่านฟ้าไม่สนใจแต่เผลอโอบกอดนาง ทำให้ปิ่นมณีรวบรัดว่าเขาได้ผิดผีผิดจารีต แล้วยังมาอาละวาดเอากับเรนุมาศยกใหญ่ อนันทิพย์ห้ามปรามก็ไม่ฟัง ทึกทักว่าตนเป็นเมียม่านฟ้าแล้ว เรนุมาศได้ยินก็หนีเข้าห้องร้องไห้ด้วยความเสียใจ ทางด้านขุนห่มฟ้ากับขุนแสงเมืองที่พาทหารออกตามหายอดพุ่ม พร้อมๆกับท้าววงศาและขุนเวียงที่รับคำสั่งจากอนันทิพย์ สองฝ่ายเจอกันและได้พบยอดพุ่มถือศีลอยู่ที่วัดในป่า ต่อมาน้อยอินทากับมณีหยาดรู้เรื่องนี้จากขุนแสงเมืองก็จะพายอดพุ่มกลับมาส่งที่เมืองทิพย์ ท้าววงศากับขุนเวียงแอบข่มขู่ยอดพุ่ม ว่าหากมีใครถามเรื่องที่ผ่านมาให้ตอบว่าสมัครใจที่จะไม่เข้าไปในเมืองทิพย์เอง หากซัดทอดมาที่พวกตนก็จะฆ่าทั้งยอดพุ่มและม่านฟ้า เมื่อรู้ว่าน้อยอินทากับมณีหยาดจะพายอดพุ่มมาเมืองทิพย์ เมืองคุ้มและทุกคนดีใจมาก ยกเว้นสองแม่ลูกอนันทิพย์กับปิ่นมณี ที่กระสับกระส่ายไม่สบายใจ นอกจากคณะจากเมืองท่าคอยแล้ว ยังมีราชทูตจากหลายเมืองจะมาเข้าเฝ้าเจ้าหลวงเมืองคุ้มเพื่อถวายเครื่องราชบรรณาการ รวมทั้งเจ้าฟ้าเมืองมีด ซึ่งแสงตาบอกข่าวดีนี้แก่ม่านฟ้าและแจ้งให้รู้ด้วยว่า ท้าววงศากับขุนเวียงกลับมาก่อนเพื่อเตรียมการต้อนรับ ส่วนขุนแสงเมืองกับขุนห่มฟ้าจะมาพร้อมกับขบวนของเจ้าน้อยอินทา เมื่อเฟืองนำข่าวนี้มาเล่าให้ตองนวลฟัง ทำให้ตองนวลมีความหวังว่าเจ้าฟ้าเมืองมีดจะช่วยให้ตนกลับออกมามีอำนาจได้ดังเดิม แล้วใครที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับตน ถึงคราวเอาคืน ตองนวลก็หมายหัวเล่นงานให้มากกว่าที่ทุกคนทำไว้กับตน ถึงเวลาที่น้อยอินทากับมณีหยาดพายอดพุ่มมาถึงเมืองทิพย์ ม่านฟ้าดีใจมาก เช่นเดียวกับยอดพุ่มที่สวมกอดลูกชายทั้งน้ำตา อย่าร้องไห้เจ้าแม่ เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้ว ต่อไปนี้หามีผู้ใดพรากเราจากกันไม่ หลังจากทักทายกันครู่หนึ่ง ทุกคนก็ไปรวมตัวกันในหอคำที่พวกเมืองคุ้มรออยู่ ราชทูตเมืองต่างๆเข้าเฝ้าเจ้าหลวง และจบที่น้อยอินทากับมณีหยาดที่พายอดพุ่มเข้ามาเบื้องหน้า ข้าพระบาทได้ดูแลเจ้านางยอดพุ่มตามพระราชประสงค์ของพระองค์ บัดนี้เจ้านางยอดพุ่มมีความปรารถนาจะเสด็จกลับสู่เมืองทิพย์พระเจ้าค่ะ เมื่อคืนข้านอนไม่หลับอยากเห็นหน้ายอดพุ่มเหลือเกิน เมืองคุ้มพูดด้วยความดีใจ ทุกคนต่างแย้มยิ้มยินดี ยกเว้นเกศทวากับแก้วอากาศที่ปั้นปึง ส่วนอนันทิพย์กับปิ่นมณีที่นั่งข้างกันก็บึ้งตึง เมืองคุ้มลงจากตั่งทองมาพายอดพุ่มไปนั่งตั่งที่จัดไว้ แล้วหันกลับมาบอกทุกคนว่า ข้าขอสถาปนายอดพุ่มเป็นเจ้านางของข้า มีหีบหมากเงินเสมอกับพระสนมเอก ใหญ่เจ้าพี่ไม่พระราชทานหีบหมากทองให้เลยเล่าเจ้าค่ะ อนันทิพย์ประชดประชันอย่างไม่พอใจ เสขระสวนทันควันว่า นั่นมันของข้า พระสนมเอกหาควรขัดพระทัยเจ้าหลวงไม่ อนันทิพย์ชะงักด้วยความโกรธ จ้องเสขระแววตาวาวโรดราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ จบตอนที่สิบแปดแล้วค่ะ สามารถกดเข้าไปรับฟังเรื่องย่อฉบับเต็มได้ทางซ้ายมือนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันค่ะ